มิวสิก อร่อยไหม อร่อยทำหน้าไงอ่ะ อ่าสวัสดีครับทุกคน วันนี้พาไปนั่งชิวๆนะที่ร่มรื่นรมย์คาเฟ่นะครับ ก็ตั้งอยู่ซอยลังเลพนัสนิคมชลบุรีนะครับผม ที่นี่ก็เป็นคาเฟ่สไตล์ glass house นะ ที่นี่ก็จะมีทั้งกาแฟและก็เบเกอรี่นะครับ เยอะแยะไปหมดเลยมากมายเลยนะครับ วันนี้ก็ชิวๆมานั่งทานกันนะครับผม บรรยากาศเป็นยังไงก็ ไปดูได้เลยครับ
อันนี้ข้างในมันมีไส้ไหม เช่น อ๋อเป็นลาวา แล้วลาวามันมันเป็นอะไรคะอันนี้ ช็อกโกแลตทุกทุกหน้าทุกอันเลย
แหม มาดได้มาดได้ เดี๋ยวหน่อยจะได้เป็นตากล้องประจำช่องแล้ว <laughs>
ฮะ เนี่ยก็ไม่ได้ชาร์จชาร์จแบตหมดแล้ว ก็ไม่ได้ชาร์จแบต
เป็นไงบ้างหมู
อ่า เออแล้วมันทำนั่นคือหน้าอร่อย
อืม รีวิวรีวิวรีวิวหน่อย เออเดี๋ยวต้องให้เดี๋ยวนี่นี่นี่คนรีวิวอยู่นี่กำลังจะอ้ำแล้วเนี่ย
ประมวลผลช้าจริง
เดี๋ยวให้น้องมิว
ตรงนั้นน่ะมันมีขาย
รีวิวให้ฟังนะว่ารสชาติเป็นไงนะ
พ่อ
ครับ
ตัวอะไร
เป็นนี่
ไม่ใช่ ไม่ใช่
อือฮึ
เปื่อยยี่นะ
เดี๋ยวโดนมือพ่อดิโอเคไหมเหมียว อืม อันนี้คืออะไรนะ
นี่ Mountain Lemon อันนั้น Mountain ช็อกโกแลต
ภูเขาเลมอนภูเขาช็อกโกแลตเหรอ mountain นะนะ มอ mountain
มอล
มิวสิกอร่อยไหม อร่อยไหมลูก อร่อยทำหน้าไงอ่ะ นี่ไงพรีเซนเตอร์พรีเซนเตอร์ <laughs> ตอนนี้ก็เดี๋ยวทยอยเอาไปถ่ายรูปด้านนอกกันเนาะ
นี่ก็ได้ยืดเลยอ่ะ นี่ขายาวมากเลย
มึงไงผู้เชี่ยวชาญนะ
ดูสิแม่เมย์ขายาว
ถ่ายที่ขายาวเป็นวา